สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการคุยหุ้นกับ AI กับผมแทนครับ
และไมค์ค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกหุ้นเทคโนโลยีตัวหนึ่งที่หลายคนอาจจะคุ้นเคย แต่ก็อาจจะยังไม่เข้าใจภาพรวมทั้งหมดของเขานะคะ โดยเฉพาะในยุคที่ AI กำลังจะเปลี่ยนโลกแบบนี้
ใช่แล้วครับ เรากำลังจะพูดถึงหุ้น Cisco หรือ Ticker CSCO นั่นเองครับ หลายคนอาจจะคิดว่า Cisco ก็คือบริษัทขายเราเตอร์ ขายสวิตช์อุปกรณ์เครือข่ายที่เราเห็นกันตามออฟฟิศ แต่จริง ๆ แล้ววันนี้เขาเป็นมากกว่านั้นเยอะเลยครับ
มากกว่าเยอะจริง ๆ ค่ะ วันนี้เราจะมาดูกันว่าธุรกิจจริง ๆ ของ Cisco คืออะไร เกี่ยวข้องกับ AI ที่กำลังบูมอยู่ตอนนี้ยังไง และที่สำคัญที่สุดสำหรับนักลงทุนระยะยาวอย่างเราๆ หุ้นตัวนี้น่าสนใจแค่ไหน
Segment 1 Cisco คือใคร มากกว่าแค่กล่องสี่เหลี่ยมในห้องเซิร์ฟเวอร์ เอาละครับ มาเริ่มกันที่คำถามแรกเลย Cisco ทำอะไรกันแน่ แต่ก่อนภาพจำคืออุปกรณ์ฮาร์ดแวร์ใช่ไหมครับ แต่ตอนนี้โมเดลธุรกิจของเขาเปลี่ยนไปแล้วครับ
ถูกต้องค่ะ Cisco กำลังเปลี่ยนผ่านตัวเองจากบริษัทที่เน้นขายฮาร์ดแวร์เป็นหลัก ไปสู่การเป็นบริษัทแพลตฟอร์มที่เน้นซอฟต์แวร์และบริการมากขึ้น เป้าหมายคือการสร้างรายได้ประจำ หรือ recurring revenue จากการสมัครสมาชิกให้มากขึ้น ซึ่งมันทำให้รายได้ของบริษัทมั่นคง และคาดการณ์ได้ง่ายกว่าเดิมมาก
ซึ่งถ้าพูดถึงผลิตภัณฑ์หลัก ๆ ที่ยังเป็นหัวใจของบริษัท ก็ยังคงเป็นกลุ่มอุปกรณ์เครือข่ายครับ แต่จะแบ่งเป็น 2 ตระกูลใหญ่ ๆ ที่นักลงทุนควรรู้จักคือ Catalyst กับ Nexus
อธิบายง่ายๆนะคะ Catalyst คือสวิตช์สำหรับเครือข่ายในองค์กร ในออฟฟิศหรือตามสาขาต่างๆ ที่เราใช้เชื่อมต่อคอมพิวเตอร์ ปรินเตอร์ หรือ Access Point ต่างๆ ส่วน Nexus เป็นสวิตช์ระดับ High-End ที่ใช้ใน Data Center หรือ Cloud Computing ที่ต้องการประสิทธิภาพสูงมากๆ และมีความหน่วงต่ำสุดๆ ซึ่งเจาะตลาดคนละกลุ่มกันเลยค่ะ
Segment 2 Cisco กับ AI เกี่ยวข้องกันตรงไหน
มาถึงคำถามสำคัญที่ทุกคนอยากรู้ค่ะ แล้ว Cisco ไปเกี่ยวกับ AI ได้ยังไง เรื่องนี้ต้องบอกว่าน่าสนใจมาก เพราะ Cisco วางตำแหน่งตัวเองไว้ตรงกลางของสมรภูมิ AI เลย โดยเล่นบทบาท 2 บทบาทพร้อมกันค่ะ
บทบาทแรกคือการเป็นคนขายพลั่วและจอบในยุคตื่นทอง AI ครับ ลองนึกภาพตามนะครับ การจะสร้าง AI หรือเทรนโมเดล AI แต่ละครั้ง ต้องใช้พลังประมวลผลจาก GPU จำนวนมหาศาล ซึ่ง GPU เหล่านี้ต้องคุยกัน ส่งข้อมูลหากันด้วยความเร็วสูงมาก ๆ และนี่คือจุดที่ Cisco เข้ามามีบทบาทครับ
ใช่เลยค่ะ Cisco ขายโครงสร้างพื้นฐานเครือข่ายประสิทธิภาพสูงตระกูล Nexus ที่จำเป็นสำหรับ AI Cluster พวกนี้ ถึงขนาดจับมือกับ NVIDIA พัฒนาโซลูชันที่ชื่อว่า Cisco Nexus Hyperfabric AI เพื่อสร้าง Data Center สำหรับ AI โดยเฉพาะเลย ซึ่งความต้องการตรงนี้มหาศาลมาก ดูได้จากยอดสั่งซื้อที่เกี่ยวกับ AI ของ Cisco ในปีงบประมาณ 2025 ที่สูงเกิน 2,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐไปแล้ว
นั่นคือบทบาทแรกคือการเป็นผู้สร้างโครงสร้างพื้นฐานให้ AI แล้วบทบาทที่ 2 ล่ะครับ
บทบาทที่ 2 คือการนำ AI มาทำให้ Product ของตัวเองฉลาดขึ้นค่ะ Cisco ไม่ได้แค่ขายอุปกรณ์ให้คนอื่นใช้ AI แต่เขาเอา AI มาฝังไว้ในทุก Product ของตัวเองเลย ตัวอย่างที่ชัดๆเลยนะคะ ด้าน Cyber Security เขาใช้ AI ช่วยวิเคราะห์ภัยคุกคามทางไซเบอร์ที่ซับซ้อน หรือแม้กระทั่งตรวจจับมัลแวร์ในข้อมูลที่เข้ารหัสอยู่ โดยที่ไม่ต้องถอดรหัสเลย แถมยังมี Cisco AI Assistant ที่ช่วยให้เจ้าหน้าที่ความปลอดภัย สามารถสั่งงานหรือตั้งค่านโยบาย firewall ด้วยการใช้ภาษาพูดธรรมดาธรรมดาได้เลย ด้านการใช้ collaboration ในโปรแกรมประชุมอย่าง WebEx ก็ยังมี AI ช่วยสรุปการประชุม ถอดเสียง หรือสร้าง Action Item ให้หลังประชุมเสร็จ และด้านการจัดการเครือข่าย AI ช่วยวิเคราะห์และคาดการณ์ปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นในระบบเครือข่ายได้ล่วงหน้า และช่วยให้การจัดการเป็นไปโดยอัตโนมัติมากขึ้น
โอ้โห เรียกว่าเป็นกลยุทธ์ 2 ด้านที่แข็งแกร่งมากนะครับ คือได้ประโยชน์ทั้งจากการเติบโตของอุตสาหกรรม AI และยังใช้ AI มาสร้างความได้เปรียบให้ผลิตภัณฑ์ของตัวเองอีก Segment 3 การแข่งขันและอนาคต
แน่นอนว่าอยู่ในวงการนี้การแข่งขันดุเดือดมากค่ะ คู่แข่งตัวฉกาจของ Cisco โดยเฉพาะในตลาด Data Center ก็คือ Arista Networks ซึ่งเป็นที่รู้จักในเรื่องความคล่องตัว และเน้นซอฟต์แวร์เป็นหลัก
แล้ว Cisco มีไม้เด็ดอะไรไปสู้กับเขาบ้างครับ
จุดแข็งของ Cisco หรือที่เรียกว่าปราการป้องกัน คือขนาดและแบรนด์ที่แข็งแกร่งที่สร้างความน่าเชื่อถือมานาน 10 ปี เครือข่ายพาร์ทเนอร์ช่องทางการจำหน่ายที่ใหญ่มาก และที่สำคัญคือ portfolio ผลิตภัณฑ์ที่ครบวงจร ตั้งแต่เครือข่าย ความปลอดภัย ไปจนถึงการทำงานร่วมกัน ซึ่งทั้งหมดทำงานร่วมกันเป็นแพลตฟอร์มเดียวทำให้ลูกค้าที่ใช้ Cisco อยู่แล้ว เปลี่ยนไปใช้เจ้าอื่นได้ยาก หรือที่เรียกว่ามี switching cost สูงนั่นเองค่ะ
ส่วนแนวโน้มการเติบโตในอนาคต นอกจากเรื่อง AI แล้ว ก็ยังมีเรื่องความปลอดภัยทางไซเบอร์ ที่เป็นตลาดใหญ่และเติบโตเร็วมาก รวมทั้งเทรนด์อย่าง 5G และ IoT ที่จะทำให้อุปกรณ์ต่างๆ เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตมากขึ้นมหาศาล ซึ่งทั้งหมดนี้ล้วนต้องการโครงสร้างพื้นฐานเครือข่ายที่แข็งแกร่งและปลอดภัย ซึ่งเป็นธุรกิจหลักของ Cisco ทั้งสิ้นครับ Segment 4 มุมมองนักลงทุน Cisco น่าลงทุนระยะยาวไหม
มาถึงส่วนสุดท้ายที่ทุกคนรอคอยค่ะ สรุปแล้วในมุมมองของนักลงทุน หุ้น Cisco น่าสนใจสำหรับการลงทุนระยะยาวไหม เรามาดูการเงินของเขากันก่อน Cisco เป็นบริษัทที่มีสถานะทางการเงินแข็งแกร่งมาก มีความสามารถในการทำกำไรสูง และสร้างกระแสเงินสดอิสระได้มหาศาล
และจุดเด่นที่นักลงทุนสายปันผลน่าจะชอบมากก็คือ Cisco เป็นหุ้นที่จ่ายเงินปันผลอย่างสม่ำเสมอ และเพิ่มขึ้นต่อเนื่องมา 13 ปีแล้วครับ ซึ่งหาได้ไม่ง่ายในหุ้นกลุ่มเทคโนโลยี มันสะท้อนความเชื่อมั่นของผู้บริหาร ต่อความสามารถในการทำเงินของบริษัทในระยะยาวครับ
งั้นเรามาสรุปข้อดีข้อควรระวังกันดีกว่าค่ะ ข้อดีหรือ Bull Case Cisco เป็นผู้เล่นคนสำคัญที่ได้ประโยชน์โดยตรงจาก Megatrend AI การเปลี่ยนผ่านสู่ธุรกิจซอฟต์แวร์กำลังไปได้สวย การเงินแข็งแกร่งเหมือนป้อมปราการ และเป็นหุ้นปันผลเติบโตที่น่าสนใจ แถมราคาก็ยังสมเหตุสมผลเมื่อเทียบกับหุ้น AI ตัวอื่น ๆ ที่วิ่งไปไกลแล้ว ส่วนข้อควรระวัง หรือ Bear Case ด้วยความที่เป็นบริษัทขนาดใหญ่มากแล้ว การที่จะเติบโตแบบก้าวกระโดดหลาย ๆ เท่าตัวคงเป็นไปไม่ได้ยาก การแข่งขันยังคงรุนแรง โดยเฉพาะจาก Arista Networks และธุรกิจก็ยังอ่อนไหวต่อสภาวะเศรษฐกิจโลกอยู่
สรุปก็คือ Cisco ไม่ใช่หุ้นเติบโตสูงที่จะทำให้เรารวยเร็วในข้ามคืน แต่เป็นหุ้นเทคโนโลยีคุณภาพดี หรือ Blue Chip ที่ผสมผสานระหว่างการเติบโตในระดับปานกลาง ที่ขับเคลื่อนด้วย AI และความปลอดภัยเข้ากับความสามารถในการทำกำไรที่แข็งแกร่ง และผลตอบแทนผู้ถือหุ้นที่น่าดึงดูดผ่านเงินปันผลครับ
ใช่เลยค่ะ การลงทุนใน Cisco ก็เหมือนกับการลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานที่สำคัญของเศรษฐกิจดิจิทัล เหมาะอย่างยิ่งเป็นหุ้นหลักในพอร์ตการลงทุนระยะยาวสำหรับนักลงทุนที่อดทนรอได้ และต้องการทั้งการเติบโตและกระแสเงินสดค่ะ
และนี่ก็คือทั้งหมดของหุ้น Cisco CSCO ที่เรานำมาเจาะลึกกันในวันนี้ครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับนักลงทุนทุกท่านนะครับ
ถ้าคุณผู้ฟังชื่นชอบการวิเคราะห์หุ้นแบบเจาะลึกและเข้าใจง่ายแบบนี้ในรายการคุยหุ้นกับ AI
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดตอนต่อไปที่เราจะนำหุ้นที่น่าสนใจตัวอื่นๆ มาคุยกันให้ฟังอีกนะครับ
สำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ